ถึงคันที่ 3นะพี่น้องเด้อ ฮอดเวลาประมาณนะครับสิ 5 โมงแลงนะพี่น้องเด้อครับ ตัวนี้ก็อยู่บ้านหนองแค่นะครับหนองแค่ ตำบลกุด เอ้ยกุตำบลจุมจังนะครับอำเภอ กุชินารายนะครับ ผมตัวนี้นะครับ บ้านหนองแค่ว่าท่านหนองแค่นะว่าท่าน เป็นสียังก็คือพ่อสีเขียวมันบ่สีเขียวนะครับ ผมสีเขียวแก่ๆนะครับ <laughs> สีเขียวแก่ๆนะครับ ถ้าผู้ใดนะครับ อยากเบิ่งผลงานเฮากับมาได้นะครับ อยู่ที่ตำบลจุมจังนะครับ บ้านหนองแค่ว่าท่านว่า นี่ครับ เขามาจากถนนซีเลนบ่ไกลนะครับเด้อ นะครับ ถ้าบ่หลงนะครับ <laughs> เพราะว่าผมก็หลงเหมือนกันแหละโทษแล้วโทษอีกนะครับ เพราะว่าพอแล้วส่ง GPS บ่เป็นนะครับ นี่ก็เป็นคันที่ 3ของรอบนี้นะครับ ผม แล้วก็ที่เหลืออีกเซตคันนี้ก็ที่เหลืออีก2เครื่องนะครับ แต่ว่าก็คิดว่าติดอีกเครื่องเดียวเนี่ยนะครับนี่อยู่บ้านหนองแค่นะครับตำบลจุมจังอำเภอกุชินารายจังหวัด ไอ้กาฬสินธุ์เออร้อยเอ็ดบ่ร้อยเอ็ดมันมาพ่อ จังหวัดร้อยเอ็ดบ่นี่ กาฬสินธุ์เด้เออกาฬสินธุ์นะครับ มันติดกันเนาะกับอันโพนทองนะ <laughs> ติดกันเลย หลงจังหวัด นี่ครับ สีเขียวนะครับ เด้อกะสิ ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงแค่นั้นแหละครับผม มันสิบ่เฮ็ดยากปานสีเหลืองหรอกครับสีเหลืองมันเฮ็ดยากโพดว่าหั่นนี่คัน MU 95นะครับเอิ้น MU 49อยู่ บ้านบัวนะครับ บ้านบัวตำบลอำเภอโพนทองเฮานั่นแหละ ลูกค้าเก่าๆเฮาพี่น้องนั่นแหละถ้าผู้ใดสนใจก็จังสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือเบิ่งใน YouTube เบิ่งใน Facebook หรือเบิ่งใน TikTok ก็มีเบิดนะครับผม เข้าไปเบิ่งได้นะครับ ผลงานเฮามีให้เบิ่ง ทั่วไปเลยนะครับ อยู่ในโลกออนไลน์เฮาเยอะเยอะมากนะครับผม มีติดทุกวันมีให้ดูทุกวันทุกมื้อเลยนะครับ ตัวนี้ ว่าหันก็แวะหาลูกค้าเก่านะครับ ไปยกมันให้เราประมาณ เก็บบ่แม่น10ผืนบ่ครับยกมันให้เราว่าหันนี่ นะครับพี่น้องอาจจะเห็นนะครับเด้อนะครับเขาจะเบิ่งติดตามคันที่3ของเฮาในรอบไฟขึ้นกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดสารคามมาประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม L5018 สีเขียวนะครับ ติดสติกเกอร์นะครับลายงามๆให้พี่น้องเฮาเลยนะครับ ผม แบบนะครับถูกอกถูกใจเฮากันไปเลย ตัวนี้ก็ที่เป็นเพจนะครับยึด นะครับถอดได้นะครับ ผมเป็นนะครับลายลูกศรให้พี่น้องค้ำให้ทุกคันนะครับ ผม นี่แล้วก็เอาอีหยังนี่ โอ้ บ้าอีกละมันบ่แม่นดอก <laughs> หนีโลด โอ้ยฝาสีนี่นะ กันอัน กันสนิมกันอัน กันหยังเขา น้ำออกกันน้ำออกเอากันน้ำออกกันน้ำออก อันนี้ก็หูกระจกนะครับสะท้อนแสงนะครับหัวลูกศรให้ สวยๆนะครับ ถูกอกถูกใจพี่น้องเฮานะครับ นี่แหละ นี่แหละ ได้ขายเครื่องยกมันก็ย้อนลูกศรสามอันเทียนนี่แหละ <laughs> นะครับเขาเจ้ามักนะครับเด้อนี่ แต่ก็มีแถบให้นะครับ เสริมความรอนะครับ เสริมบารมีความรอของเครื่องยกมันเฮานะครับ ที่แล้วก็นี่ครับผู้ใดอยากติดตามผลงานของเฮาก็ได้นะครับ ผม นี่ครับ มีให้เปิงกระบอกนะครับผมก็มี นี่ครับอันนี้บัตสีออกนะครับลูกค้าสีเองว่าท่านว่า สะท้อนแสงเหมือนเดิมนะครับ control นะครับอ้าวมือเครื่องมือรีวิวไปทางไหนอ่ะ โอ้ย ดีไรหรือวะ ให้พักผ่อนก่อนติ อันนี้ก็จะเป็น control นะครับตัวดึงเหมือนเกิม
เหมือนเดิม
แล้วก็เหมือนเกิงติเอาเหมือนเกิงกับเหมือนเกิงวะ อันนี้ก็เดินสายนะครับแลบลายสีขาวหน่อยหนึ่ง โอ้โหคือแรงเนี่ยหัวหน้า โอ้นะเอ้าจวดจัดยกละ นะครับทุกอย่างปกตินะครับผม นี่ครับ ใกล้สิค่ำนะครับที่6 โมงพอดีเลยพี่น้องโอ้สายไฟอู้ยน้อยเดียวน้อยเดียว นะครับ ถ้ายืดออกอีกน้อยหนึ่งครับถึงสายไฟเลยนะครับตัวนี้ สีเขียวสวยๆกันไปเลยนะครับ โอ้ยกสูงเว้ยคันนี้ นะครับ นะครับกระบอกไปดันปกตินะครับ โอ้นะครับยกล้อนะครับ เช็คระบบสายไฮดรอลิกนะครับว่ามันที่ นะแข็งแรงหรือว่ามันที่เป็นนะครับคงทนปานใดนะครับ สวยๆนะครับ ผู้ใดสนใจพี่น้องนะ0981523040โทรเข้ามาจองคิวกันได้นะครับผมสำหรับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับรับติดตั้งถึงหน้าบ้านกักนะครับนี่ โอ้ สายไฟหำเอ้ย มันถึงหอดสายไฟบุเด้อนี่พอ สวยๆนะครับกระบอกใบดันปกติเดินสายเรียบร้อยนะครับ ร้องระบบให้นะครับ ทุกอย่างปกติเบิดนะครับผม โอเคนะครับผม มื้อนะครับย้ำเช้าเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ยางตลาดนะครับคันที่4กับบลบือนะครับคันที่หาโต เป็นสีส้มหมดเลยนะครับทั้งสองคันเลยนะครับ40แรงกับ50แรงประมาณนี้นะครับผมเราทดสอบนะครับ ทดสอบนะครับ ยกขึ้นยกลงตามมือเขาเลยนะครับผม ใกล้มือพร้อมนะครับเขาบ่ต้องเขาสิบ่เฮ็ดตัวดึงไกลมือนะครับเขาให้มันอยู่ใกล้ๆมือคนขับมากที่สุดเท่าไรแห่งดีนะครับผมตัวนี้ตัวดึงก็คือกันนะครับเพื่อมันกันการเจ็บหลังปวดเอวนะครับใกล้มือดีป่ะพ่อ ถ้ามันไกลสมมุติว่า control อยู่พี่ดู สมมุติว่า control อยู่ไกลๆอยู่สูงๆเอาลองแล้วความรู้สึกเขานี่เป็นยังไงสมมุติว่าอยู่ control อยู่นี่เป็นไงเมื่อยมือบ่ แล้วกลับอยู่นี่ได้ป่ะที่นี่ นั่นแหละ คือเขาต้องเฮ็ดใกล้มือมากที่สุดนะพี่น้องเด้อ นะครับตัวดึงปลดพ่อตัวดึงปลดตั้มปล่อยเลยดึงแล้วก็ปล่อยเลย นั่นแหละเดี๋ยวมันจะเทของมันเอง นั่นแหละอยู่บ้านหยังเงื้อพ่อบ้านนี้นะ
บ้านน้องแข
บ้านหยังก็
บ้านหนองจระเข้
โอ้บ้านหนองแขนะครับ หรือว่าบ้านหนองจระเข้นะครับ <laughs> หรือว่าบ้านหนองอิหยังก็ภาษาอังกฤษนี่หยังต่อ คอกคไดเออบ้านหนองคอกคไดนะครับ <laughs> นั่นแหละโอ้ยหาแต่แนวมาเว้าหัวกันไปพี่น้องเอ้ยกระบอกฟอร์ดคือเก่าพี่น้องบ่ลืมกระบอกคือเก่าล่ะนี่หัวอัจจาระบีก็บ่ลืมนะครับ ทั้งบนและล่างด้านข้างก็มีนะครับ บ้านหนองคอกคไดนะครับ นี่ แล้วทางเข้ามามันเป็นอันนี้ยังก่อนคือแม่ อันชุมชนนั่นก่อนที่ผมเข้ามานะ กุมจังที่ยังก่อนโอ้ยเอื้อนยากครับจุมจัง จุมจังนะครับ กับบ้านหนองคกคไดใกล้กันนะครับ <laughs> หรือว่าบ้านหนองแขนะครับเด้อ เออ บ้านหนองแข เทศบาลกุมจุมจัง แล้วก็บ้านหนองแค่หรือบ้านหนองคกคไดนะครับ นี่ โอเค พี่น้องผู้ใดสินำหากันนำหาเด้อจักสิถือสิผิดเด้อบัดนี้
แต่ต้องเป็นน้ำหายาก
เออแต่ผมก็นำหายากคือกัน